นี้จะบริการฟรีนะครับ เพราะว่าแกต้องออกจากเนี่ยที่ท่าเรือประมาณสักตี 5 ตี 5เพราะว่าเรือก็จะมาเพราะเราต้องมาเร็วเพราะว่าต้องหาที่จอดเรือ เพราะข้างหน้าเนี่ยตรงหน้าวัดเนี่ยนะครับ จะมีพายเยอะมาก แล้วก็จะมีชาวบ้านมาเขาก็มีวิธีประเพณีนะครับพาประมาณร้อยกว่าลูกนะครับก็ถือว่าเป็นประเพณี เรื่องหนึ่งเดียวในภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ชมพิธีนะครับประเพณีของชุมชนบ้านแหลมของเรานะครับที่เรียกว่าวัดตะพุนะครับ ตรงนี้ข้างหน้านะครับ อย่างที่เห็นอยู่เห็นไหมจะมีคนหาปลาอย่างเนี้ย ในเรือเนี่ยหาปลาอยู่นะครับอันนี้ก็เรียกว่าหาแบบ หาปลาเลยแบบราวแบบราวลึกอะเนาะปลาแบบ ข้ามแม่น้ำเลยปลาที่ได้ก็เป็นพวกปลากดนะปลากดปลาขยงบางทีได้ปลามาเนอะขึ้นมากินอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิถีไทยกับสายน้ำอย่างหนึ่งของคนที่ชุมชนบ้านแหลมของเรา นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเพลงเรือกันดีกว่านะครับพร้อมไหมครับ ผมอยากแบ่งทุกท่านเป็นสองฝั่งแยกกันเป็นสองฝั่งเพลงเรือดีมากเราจะร้องกันแบบหนุ่มสาวจีบกัน นะงานทอดกฐินเนี่ยงานเพลงเรือเนี่ยจะร้องในช่วงของการทอดกฐินเท่านั้นเอง แต่อาจจะฝั่งที่จะร้องไปอีกอย่างนะมันจะมีห้าให้กับเลยนะ กับเชียบเชียบฝั่งนี้จะเป็นห้าให้แล้วกันได้ยินไหมฮะฝั่งนี้จะเป็นเชียบเชียบแล้วกันนะครับดูที่ว่าใครจะเสียง
เสียงดังกว่ากัน
เชียบดีกว่ากัน
ถ้าเกิดยกมือก็คือห้าให้ฝั่งนี้ก็เชียบ
เชียบ โอเคนะครับ